สวัสดีจ้า วันนี้ยายเงินพาเพื่อนๆมาชมองุ่น ว่าลูกมันจะโตขนาดไหน ไม่ได้เข้ามาหลายวัน อืม ลูกโตละ อันนี้ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไร ตูดแหลมๆ <coughs> อืม ถ้าอากาศเย็นๆแล้วคงจะดี นี่ลูกกลม อันนี้สงสัยจะเป็นพันธุ์ดอหรือเปล่า รู้สึกว่าลูกจะใสไว เนี่ย ใสอีกไม่นานคงจะเก็บเกี่ยวได้เนาะ ดกด้วยต้นนี้ ลูกขนาดลูกมะยม ขนาดลูกมะยมแล้ว นี่ก็พันตูดแหลมๆ แต่มันติดเยอะเกินไป มันติดย่น รู้ว่าลูกจะโตอีกหรือเปล่า เนี่ย เขาทำยังไงกันเว้ย ลูกองุ่นเนี่ย ทำยังไงจะได้ตามสูตร เนี่ย ถ้าต้นไหนลูกห่างแล้วลูกจะโต โตไว นี่พันธุ์เนี่ย พันธุ์อันนี้ลูกห่าง ลูกโตโต ลูกดกดก มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวก็รู้ผลว่ามันจะหวานแล้วมันจะเปรี้ยว อืม มาทางนี้อีกหน่อย ตัวนี้พันธุ์อะไร เอส สี่แปด ลูกเขียวๆแต่ติดไม่เยอะ เอส สี่แปด อืม นี่วิเลต ภาพมืด มาตรงนี้ภาพจะมืดมืดมันต่อแสง มันต่อแสงตะวัน มันต้อง อันนี้ดกดกเลย อนุต้าเหรอ อันนี้ดก ลูกโตแล้ว แต่พวงไม่ค่อยยาวเนาะ พวงเล็กๆ ติดดกแต่พวงไม่ยาว พวงสั้นๆ อันนี้ พันธุ์อะไรไม่รู้เขียว เก็บภาพไว้แค่นี้ก่อนเด้อ เข้ามาชมนิดหน่อย